พี่ไก่ครับ
ครับ
พี่ไก่ครับผาดำคำไอ่เป็นไงมาไงครับ
ผาดำคำไอ่ใช่ไหมฮะมันเกิดจากครับผมมันเกิดจากการคุยกันกับพี่หม่ำในระหว่างที่ทำงานกันอยู่เรื่อยๆนะฮะก็ในระหว่างรอถ่ายทำก็คุยกับทีมบั้งไฟทีมคุยกับพี่หม่ำว่าพี่หม่ำผมอยากเอา
มาขึ้นมา
เวทีหมอลำมาไว้ในโรงหนัง แล้วจะเป็นไปได้ไหมถ้าเล่าเรื่องตำนานที่เป็นตำนานเกี่ยวกับอีสานสักเรื่องหนึ่งที่หมอลำชอบเอาไปร้องไปรำกัน ก็เลยนึกถึงผาดำคำไอ่นี้ขึ้นมานะครับก็เลยมาคุยพี่หม่ำพี่หม่ำก็บอกเออแกก็เออเออแล้วแกก็หายไป ก็ทำงานกันไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์แกกลับมาแกก็บอกว่าเฮ้ยกูนึกออกละ แกก็บอกว่า มันธรรมดาไปว่ะ แกก็เลยให้โจทย์มาว่าทำยังไงดีวะหนังเรื่องเนี้ยมันจะเป็นแบบวอลต์ดิสนีย์มันจะเป็นตำนานแบบ อะไรสักอย่างที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีเป็นเรื่องน่ารักน่ารักแต่อิงจากความเป็นตัวละครผาดำคำไอ่ พี่หม่ำก็เลยแปลงมาเรื่อยพี่หม่ำก็เป็นเติมเติมเติมทุกอย่างมาจนพี่หม่ำมาจบที่เป็น ในรูปแบบของ Cinderella Story แล้วพี่หม่ำก็จะค่อยๆเติมเติมเรื่องเติมเส้นทางของตัวละครเติมต่างๆเข้ามาจนเอาไปผนวกกัน
ครับ
แล้วก็เขียนเป็นบทคราวนี้ ยังเขียนเป็นภาษาอีสาน คิดว่าจะทำเป็นภาษาอีสานเพราะคุยกันว่ามันคือหมอลำ อยากให้คนดูดูหนังเหมือนนั่งดูหมอลำแต่โรงหนังมันคือเวทีหมอลำชั้นดี ติดแอร์พี่หม่ำบอกหนังอีสานมันมีเยอะพูดอีสานมันมีเยอะพี่หม่ำก็เลยรู้สึกว่า ภาษาพูดมันควรจะเปลี่ยนไปมันควรจะเติมความเป็นภูไทย แล้วทีนี้ในระหว่างทำพี่หม่ำก็มาบอกอีกกูว่าภูไทยไม่พอ พี่หม่ำก็เลยบอกว่างั้นเราเอาภาษาที่มันเป็น จังหวัดทางภาคอีสานที่มันอยู่ริมน้ำโขง ภาษาพูด คนที่อยู่จังหวัดที่อยู่แถวริมน้ำโขงจะมีภาษาพูดใกล้เคียงกันแต่สำเนียงมันจะต่างกันไปบางทีเรียกย้อบางทีเรียกภูไทยบางทีบางสำนวนทางหนองคายทางเลยอาจจะไปคล้ายกับฝั่งสปป.ลาวอย่างเงี้ยพี่หม่ำเขาก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะพูดภาษาแบบนี้แล้วเรื่องเกิดที่ตอนแรกยังไม่ระบุว่าเกิดที่ไหน พี่หม่ำเขาก็เลยมองว่า มันน่าจะมีเมืองเมืองหนึ่ง พี่หม่ำก็เลยอิงความเป็นตัวพี่หม่ำ ใส่เข้ามาในเรื่องงั้นเรื่องนี้เกิดที่เมืองสิงหานคร ก็เลยเป็นหนังเรื่องนี้ขึ้นมาผาดำคำไอ่ส่วนลูกเล่นความสนุกพี่หม่ำก็จะเติมเข้ามาทีมก็จะช่วยกันเติมจนมันออกมาเป็นหนังเรื่องนี้ครับ
พี่หม่ำเสริมไปนิดนึงครับความสนุกของเรื่องนี้มันจะยังไงยังไงบ้าง
ต้องบอกก่อนว่าสิงห์ท่านครเนี่ยมีจริงนะครับ มันคือจังหวัดยโสธรครับ
อ่า
เมื่อ200 กว่าปีที่แล้วเขาเรียกเมืองสิงท่า
ก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อ
เป็น
ยโส
เมืองยศ
อ่า
แล้วก็มาเป็นยศสุนทร แล้วก็มาเป็นยโสธร
ครับ
ก็เลยเอาสิงท่านครนี่แหละมันเป็นบ้านเกิดเรา ทีนี้ ผมว่าเอ๊ะ แล้วเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยมันต้องย้อนไปประมาณไหนอ่ะ
อืม
เราก็งั้นอย่าไประบุ บอกไม่ได้ว่ามันอยู่ในปีไหนพศไหน แล้วก็ย้อนไปสัก400-500 ปีเลยมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แหละเราก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนล่ะ งั้นเอาความสนุกเข้าว่ากันแล้วก็เอาดีไซน์เสื้อผ้ามาดู
อ่า
แล้วจึงเกิดก็อย่างที่บอกว่าคุยไปเรื่อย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 จนบทเสร็จค่อยมาหาตัวเราที่นิดหน่อยนิดหน่อยว่าคนนี้เหมาะคนนี้เหมาะคนนี้เหมาะ
อ่า
ปิ๊งเลยไหมสองคนนี้คือเหมาะที่สุดแล้ว
เหมาะแล้วเหมาะที่สุดแล้ว
เอ้ย
ไม่เหมาะไม่เอามาเล่นเดี๋ยว
อ่ะตูมตามบ้างตูมตามเป็นไงบ้างพอรับเรื่องนี้เป็นไง
โอ้คือ แค่รู้ว่าพ่อหม่ำจะให้ไปทำงานด้วยก็ไปแล้วครับเพราะว่าแบบรักพ่อหม่ำอยู่แล้วแล้วก็ติดตามผลงานมาตลอดแล้วพอแบบได้ไปทำงานจริงก็คือแบบ เฮ้ยมัน ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าไอเดียมาจากหมอลำ แล้ว
มันมีอ้างอิงนะก็อ้างอิงนะ
ครับบอก
ที่จริงมันคือผาแดงคำไอ่นะ
ใช่ อืม
ใช่ไหม
ผาแดงนางไอ่
ไอนางไอ
อะไรได้
แต่ที่ถ้าเราเอามาทำแบบนี้แล้วไปฉีกของเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวคนโบราณ
อ่า
โดนด่าโดนด่าดราม่าอีก
โบราณเขาจะหาว่าเฮ้ย ดราม่าอีก เฮ้ยเปลี่ยน
เออ
ใหม่
อืม
เป็นผาดำไปเลย
อืม
ผาดำคำไอ่
ครับ
เพราะอันนี้มีจริงนะผาแดงคำเอาคำนางไอ่เนี่ย
อะไรนะไง
อะไรนะไอนี้
มันมีปรำปรามาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเราก็เลยเปลี่ยน
ใช่ ครับ ก็คือแบบพอเอามา พอก็เอามาแบบพัฒนาจากต้นทางความคิดตรงนั้นแล้วพัฒนามาถึงจุดเนี้ยผมรู้สึกว่า ก็นี่ไงมันถึงน่าเล่นไง ก็นี่ไงมันถึงเป็นงานที่น่าเล่นแล้วก็แบบอยากทำงานตรงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมเชื่อว่าคุณผู้ชม ทุกคนหรือคนที่เป็นคอหนังก็น่าจะชอบกันในสาย
น้องนุ้ยบ้าง
โดยสบายดีมาจากสปป ลาวสำเนียงลาวเลย เป็นเรื่องทำอิฐของนุ้ยอยู่ที่ประเทศไทยแบบเต็มตัวที่ผ่านมาก็เคยมีการแสดง
ครับ
นุ้ยเดินหน้าหน่อยลูกโอเค
ภาพยนตร์ แสดงหนังแสดงภาพยนตร์แต่ว่าเป็นเรื่องทำอิฐเลยที่ว่ามาแสดงเป็นนางเอกเต็มตัวกับ ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นหลายแล้วก็เป็นภูมิใจตัวเองภูมิใจหลายแล้วก็ได้ร่วมงานกับพ่อมัมแล้วก็ทีมงานนักแสดงที่ว่ามืออาชีพหลายๆคน
พี่หม่ำครับอุปสรรคของเรื่องนี้มันจะมีความยากยังไงบ้างเช่นแบบ costume หรือว่า location หรืออะไรบ้างครับ
น่าจะเป็นเรื่องภาษากับเรื่องเสื้อผ้านั่นแหละ มันต้องดูกันหลายรอบมันต้องดูกันหลายรอบหน่อย
ครับ
เพราะว่า มันเป็นหนัง อิง ไอ้ปรัมปราสมัยก่อน เพราะมันต้องทำงานหนักนิดนึง แต่ทีมงานก็ไปหามาให้ดูหามาให้ดูแม้แต่ reference ในภาพยนตร์ ก็ต้องไปหามาจาก เชียงใหม่จากแถวเชียงของแถวไล่ลงมาทางริมน้ำโขงทั้งหมดอ่ะ ด้วยถ้าดู reference นะของภาพยนตร์แม้แต่ตัวผาดำเองเนี่ยอย่างเงี้ย ก็ต้องไปหามาให้มันใกล้เคียงกัน
อย่างเรื่องนี้ถ้าติดเราว่าจะบอกว่าเป็นแนวอะไรที่แบบมันรวมทุกรสเลย
มันก็บอกไม่ถูกว่าเป็นแนวอะไร รู้แต่ว่าสนุกสนานต้องมาดูกันแค่นั้นแหละ
เออ เข้าวันไหนเข้าไหนเอาฝากไปเลยพี่หม่ำ
ฉายแล้ววันนี้ฉายแล้วพรุ่งนี้ครับ
ครับ
ทั่วประเทศเลย
ครับ
ไปโรงไหนก็เจอ
คุณตามเสริมอีกนิดนึงฝากอีกฝากหน่อย
ครับผมก็ผมว่าบรรยากาศหนังแบบนี้ไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะก็หนังพ่อหม่ำก็จะคลอดออกมานะฮะก็ ในผลงานอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยครับก็จะแบบหลายๆคนที่เป็นแฟนของบั้งไฟอยู่แล้วก็วันนี้ก็จะได้ชมนะครับก็ฝากติดตามด้วยครับผมแล้วก็ ใครที่ เห็น โพสต์ตรงไหนเห็นโปสเตอร์ตรงไหนช่วยกันแชร์ครับผมแล้วก็อยากให้มาดูหนังไทยกันเยอะๆครับโดยเฉพาะของบั้งไฟฟิล์มก็บอกว่าคุณภาพครับ
สุดท้ายนางเอกฝากหน่อยลูก
โดยสำหรับนางเอกอะคือเข้าโฮงแล้ววันที่25เดือน7 2024นี้ทั่วประเทศไทยและก็ทั่วประเทศลาวฝากแฟนๆชาวลาวและก็ชาวไทยไปเบิ่งหวังว่าหนังเรื่องนี้จะมอบความสุขความบันเทิงให้กับทุกคนเด้อ
น่าดูไหม
ครับอยากให้ไปดูนะครับมันเป็นหนังครอบครัวที่ดูได้กันทั้งบ้านออกมาดูทั้งบ้านได้เลยตามโจทย์ที่พี่หม่ำอยากได้อยากให้ทุกคนออกมาดูหนังกันทั้งบ้านแล้วมารับสิ่งบันเทิงที่มันเป็นความสุขนะครับลองดูหนังอีสานที่อีกหนึ่งรสชาตินะครับหวังว่าทุกคนคงได้ความสุขจากหนังเรื่องนี้ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยว ไปบอกว่าพี่ไม่ไหว
ได้
พี่ทำงาน
โอเคโอเค
ของเราก็มีนะคะ
ในนั้นมีก้าวหรือเปล่า
ไม่รู้
ตามห้อง
มันส่งมัน
ส่งมันใช่
ส่งมันใช่ ส่งมันใช่
ทุกคนกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะหนึ่งสอง โอเค
ไม่รู้เสื้ออะไรพี่
ห้องนี้